สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเราเหมือนเดิมนะครับในช่อง Ball Baan Baan นะครับวันนี้เรามีเมนูที่ชื่อว่าเมนู หมูคั่วกะปินะครับ เมนูบ้านๆง่ายๆนะครับ ไปดูกันเลยว่าจะทำอะไรกันบ้าง ขั้นแรกนะครับเราก็ใส่พริกแห้งใส่หอมแดง แล้วก็ตำ พริกตำหอมแดงให้ละเอียดนะครับ ตามใจชอบที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่กะปิลงไปนะครับ ใส่กะปิลงไปแล้วก็ตำอีกทีนึงเพื่อให้กะปิเข้ากับตัวเนื้อพริกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตักชุดพริกนะครับ ที่ตำเสร็จแล้วนะพักสักใส่ไว้ในถ้วยก่อน หลังจากนั้นเราก็มาเตรียม ส่วนอื่นๆต่อนะครับ ก็จะมีพริกแดงตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้น ก็เตรียมตั้งน้ำมันให้ร้อนๆนะครับ เสร็จก็ใส่ชุดเครื่องพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ผัดให้หอมๆ นะครับผัดให้หอมสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปนะครับ ใส่หมูลงไปเสร็จแล้วก็เอาน้ำล้างครกใส่ตามลงไปด้วย เสร็จแล้วก็ผัดคั่วให้เข้ากันจนหมูสุกนะครับ จนหมูสุกมีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะก็มีซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย รสดีนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับเราจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ เพราะว่าเราใส่กะปิไปแล้วเพราะว่าเราจะใช้ความเค็มของกะปิแทนนะครับ เพราะกะปิก็จะมีรสชาติเค็มๆแล้วก็หอมๆของตัวกะปินะครับ เสร็จแล้วแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ รอจนหมูสุกนะครับสักพักแล้วก็ใส่เครื่องเคียงลงไปนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ลองชิมดู ถ้าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ตักใส่จานครับ เสร็จแล้วครับเมนูหมูคั่วกะปินะครับ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำตามได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในช่อง Ball Baan Baan นะครับ เอาไปลองทำตามกันได้นะครับ ไม่ยากครับ ง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ น่ากินมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ